ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูบริเวณใบหน้าของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะครับ ว่าแท้แบบไหนครับ ครับก่อนอื่นนะครับ เวลาเล่นนะครับให้ดูที่เหรียญของหลวงปู่ขาวก่อนนะครับว่าเป็นบล็อกของ วัดหลักสี่ไหมครับเป็นบล็อกเก่าย่านดอนเมืองครับ เวลาเล่นต้องรู้ก่อนนะครับ เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่เนี่ย สร้างในปีพศสองสี่หกเก้าครับปัจจุบันเนี่ย ปีพศสองห้าหกสามเนี่ยอายุเหรียญอยู่ที่เก้าสิบสี่ปีครับ ให้สังเกตที่บริเวณเนื้อเหรียญนะครับ ครับเนื้อเหรียญเนี่ยอายุเก้าสิบสี่ปีเนี่ยจะต้องมีความเก่าจริงครับ ครับ ดูที่พื้นเหรียญนะครับสังเกตนะครับ ถ้าเป็นเหรียญใหม่เนี่ยผิวจะตึงครับ ก่อนเล่นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าจุดตำหนิของเหรียญเนี่ยเป็นแบบไหนครับ ผมจะเล่นตามบล็อกตัวนี้ครับ ให้ดูที่บริเวณ ลูกศรที่ผมโยงไปให้นะครับมุมโบด้าน ซ้ายมือของจอภาพเนี่ยก็จะมีเนื้อเกินเกิดขึ้นครับ ครับ เราจะเล่นบล็อกนี้บล็อกเดียวครับบล็อกอื่นผมไม่เล่นครับ ครับ นี่เป็นตำราของเซียนพระยุคเก่าครับหนังสืออาณาจักรพระเครื่องครับ ครับเขาก็จะมีตำรา วิธีการเล่นให้ ศึกษาครับ เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่เนี่ยจะต้องเล่นบล็อกนี้บล็อกเดียวครับ บล็อกอื่นไม่เล่นนะครับ เหรียญของหลวงปู่ขาวเนี่ยหาคนเล่นเป็นได้ยากครับคนพื้นที่เนี่ยยังไม่มีเหรียญของ หลวงปู่ขาววัดหลักสี่เลยครับ ส่วนมากเนี่ย คนที่แนะนำเนี่ยส่วนมากเขาก็จะนำแนะนำให้ดูที่หนังสือจุดตำหนิต่างๆครับแต่จริงๆอ่ะเขาไม่มีเหรียญ และก็ไม่มีความรู้จริงครับ ส่วนมากก็จะเปิดหนังสือเปิด อินเทอร์เน็ตเปิดยูเอ่อ ยูทูบ เปิด เฟซบุ๊ก เนี่ยแล้วก็มาบรรยาย ให้เพื่อนๆฟังเนี่ย อันนั้นน่ะมันไม่ใช่ความรู้จริงครับ มันเป็นความรู้ที่ลอกเข้ามา ครับ เดี๋ยวมาดูจุดตำหนิต่างๆไปเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับเหรียญเนื้อทองแดงเนี่ย ในพื้นที่ดอนเมืองเนี่ย ในสนามพระต่างๆเนี่ยแทบไม่มี ใครนำมาเอามาขายนะครับเนื่องจากว่า เป็นเหรียญที่หายากครับและก็ มีจำนวนการสร้างน้อยครับเนื่องจากว่า เหรียญเนื้อทองแดงเนี่ย น่าจะมีปัญหาเรื่อง การชำรุดของบล็อกเหรียญนะครับครับสังเกตนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับก็จะมี จุดปิร้าวเกิดขึ้นครับหมายเลขสองก็เหมือนกันครับจุดปิร้าวเกิดขึ้นครับ ครับเลยทำให้เหรียญ รุ่นแรกเนื้อทองแดงเนี่ยมีจำนวนการสร้างน้อยครับ ครับ ด้านหน้าบริเวณ เหรียญของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะครับ เวลาเล่นนะครับต้องสังเกตที่ดวงตาของหลวงปู่ขาวก่อนนะครับ ดวงตาเนี่ยจะต้องแบนและราบครับ ครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยคนนอกพื้นที่เนี่ย เล่นเหรียญของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่เนี่ยเป็นเม็ดกลมครับ เหมือนเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับแล้วก็จะแล้วก็จะดันให้เป็นเหรียญแท้ครับ แต่จริงๆไม่ใช่ครับ เหรียญของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่เนี่ยดวงตาจะต้องแบนและราบครับ และให้สังเกตที่ หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองนะครับ ก็จะมีเส้นเปลือกตาทั้งสองข้างครับ ครับ ส่วนหมายเลขสามเนี่ยก็จะมีเนื้อเกินเกิดขึ้นครับเป็นขีดๆครับ จุดนี้จะมองยากหน่อยครับแต่ก็ยังพอเห็นครับ เวลาเล่นต้องสังเกตเบื้องต้นกันนะครับ เหรียญของหลวงปู่ขาวเนี่ยจะต้องมีเปลือกตาทั้งสองข้างครับ ครับให้มาดูที่บริเวณใบหน้าของเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ก่อนนะครับ ให้มาดูที่หมายเลขหนึ่งก่อนนะครับ สังเกตที่ดวงตาของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ก่อนนะครับ ดวงตาของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่เนี่ยก็จะค่อนข้างแบนและราบไปครับ จะไม่เป็นเม็ดกลมๆเหมือนไข่ปลาครับถ้าเป็นเม็ดกลมๆเหมือนไข่ปลาเนี่ยปลอมทันทีครับ ครับ ให้สังเกตที่ หมายเลขศูนย์หนึ่งก่อนนะครับ ดวงตาด้านซ้ายมือของจอภาพเนี่ย จะค่อนข้างใหญ่กว่าด้านขวามือของจอภาพครับสังเกตนะครับ ที่ดวงตาครับ ด้านซ้ายมือของจอภาพเนี่ยก็จะใหญ่กว่าครับ และก็ รอบดวงตา ด้านซ้ายมือของจอภาพก็จะใหญ่กว่าครับส่วนด้านขวามือของจอภาพเนี่ยก็ จะเล็กกว่าครับและจะเป็นรูปวงรีไปครับสังเกตเห็นนะครับเวลาเล่นครับนี่คือจุด จ่ายตังเหมือนกันครับสำหรับ รอบดวงตาของ เหรียญหลวงขาววัดหลักสี่ครับสังเกตนะครับเวลาเล่นครับ แล้วก็ให้มาดูที่หมายเลขสองกับหมายเลขเจ็ดก่อนนะครับ หูของหลวงพ่อเนี่ยก็จะ มีขนาดไม่เท่ากันครับ หูหมายเลขสองของหลวงพ่อเนี่ย ก็แต่ใหญ่กว่าหูหมายเลขเจ็ดครับ สังเกตนะครับเวลาเล่นครับ หูหมายเลขสองเนี่ย จะค่อนข้างใหญ่กว่าครับเห็นได้ชัดครับ ครับ แล้วก็ให้มาดูที่ รอบดวงตาของหลวงพ่ออีกทีครับ เหรียญของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่เนี่ย จะต้องมีเปลือกตาทุกเหรียญครับสังเกตนะครับ จุดสำคัญครับเหรียญหลวงปู่ขาว จะจะต้องมีเปลือกตาครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือเปลือกตาของหลวงพ่อเนี่ย หมายเลขสามหมายเลขสี่ครับ เส้นจะขาดหายไปตรงบริเวณนี้พอดีครับเส้นเปลือกตาครับ จุดสำคัญนะครับเวลาเล่นครับ ใช้กล้องส่งพระเนี่ยส่งเข้าไปเลยครับ เส้นจะขาดตรงเลขสามและเลขสี่ครับ ถ้าแบบเรียบไปเสมอกันเนี่ยเสี่ยงครับ ครับแล้วก็ให้มาดูที่หมายเลขห้าและหมายเลขหกทีครับ ครับเส้นเปลือกตาก็ จะหายไปบริเวณหมายเลขห้าและหมายเลขหกอีกทีครับ ครับ แล้วก็ให้มาดูที่หมายเลขห้าอีกทีครับอพอดีผมทำลูกศรโยงไปด้านล่างเนี่ย ก็จะมีเส้นเกินเกิดขึ้น น่าจะเป็นเส้นเปลือกตาที่ขาดไปครับนี่ก็เป็นจุดหลักอีกจุดหนึ่งครับจุดจ่ายตังครับ ที่สังเกตได้ครับจะมี เนื้อเกินยื่นออกมาครับ สังเกตนะครับเวลาเล่นครับ จุดสำคัญครับ ครับแล้วก็ให้มาดูที่หมายเลขแปดกันนะครับ อ ขอบจมูก ด้านบนซ้ายมือของจอภาพเนี่ย ก็จะสูงฝ่า ด้านฝามือของจอภาพครับ สังเกตนะครับหมายเลขแปดครับ ด้านซ้ายมือของจอภาพเนี่ย ขอบจมูกด้านบนเนี่ยจะสูงฝ่าครับผมพอดีผมทำเส้นไว้ให้ครับเห็นได้ชัดครับ เหรียญหลวงปู่ขาวของแท้จะต้องเป็นแบบนี้ครับ ขอบจมูกจะไม่เท่ากันครับ สังเกตนะครับ แล้วก็ให้มาดูที่หมายเลขเก้านะครับ บริเวณปากด้านล่างของหลวงพ่อเนี่ย ช่างเขาแกะแม่พิมพ์ ไว้เป็นแบบนี้ครับจะไม่เต็มปากครับ สังเกตนะครับ ปากด้านล่างของหลวงพ่อครับ จะไม่เท่ากับปากด้านบนครับ นี่คือจุดจ่ายตังค์เหมือนกันครับเวลาเล่นต้อง มีความชำนาญจริงครับ แล้วก็ให้มาดูที่บริเวณหมายเลขสิบครับ ปากของหลวงพ่อเนี่ย ก็จะแหลม ยาวติดกับแก้มครับ จะเห็นเส้นลากไปถึงชนแก้มนะครับ จะค่อนข้างเห็นชัดครับ ครับ เวลาเราดูเหรียญของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่เนี่ย เราต้องดูที่เนื้อเหรียญก่อนนะครับว่าเหรียญคุณ อายุถึงเกือบหนึ่งร้อยปีหรือเปล่าความเก่าของเหรียญเนี่ยจะต้องได้ตามอายุเหรียญไปเลยนะครับสิ่งสำคัญนะครับและตัวแม่พิมพ์ของบล็อกหลวงปู่ขาววัดหลักสี่เนี่ย ตรงบริเวณมุมโบเนี่ย มีเส้น เนื้อเกินเกิดขึ้นไหมครับสำหรับ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับ สำคัญครับเวลาเล่นครับ ถ้าแม่พิมพ์ไม่ใช่ เหรียญมันก็ปลอมครับ ครับสิ่งสำคัญนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะดันเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ ที่บริเวณมุมโบไม่มีเส้นขีดไปเนี่ย ดันไปให้เป็นเหรียญแท้ครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่ครับนั่นมันเหรียญปลอมครับ เขาก็จะดันไปให้มันเป็นเหรียญแท้ครับ เหรียญปลอมเนี่ย ตรงบริเวณมุมโบเนี่ย ที่ไม่มีเส้นเกินเนี่ยขายได้ไหมครับ ขายได้ครับ หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยขายได้ครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณจะไม่ได้ พุทธคุณเหรียญของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ตามไปด้วยครับ ครับสิ่งสำคัญนะครับ เขาจะไม่ได้ไป ครับ ส่วนเหรียญแท้เนี่ย ถ้าเราส่งกล้องไปเนี่ย จะเห็นความเก่าของเนื้อเหรียญเลยครับ ว่าได้อายุ จริงๆครับ เกือบหนึ่งร้อยปีครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ครับและสามารถ พิสูจน์ด้วยเครื่องวิทยาศาสตร์ได้เลยครับว่าเหรียญนี้มีอายุเก่าเกือบหนึ่งร้อยปีจริงหรือเปล่าสามารถเข้าเครื่องพิสูจน์ได้เลยครับ ครับเหรียญแท้ต้องกล้าพิสูจน์ครับ ครับสำหรับการเล่นเหรียญของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่เนี่ยของผมก็ มาแนะนำกับเพื่อนๆแค่นี้ครับถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ